รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้โควิด -19 ยังเป็นเรื่องที่ยังคงต้องเฝ้าระวัง ออกจากบ้านอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง หมั่นล้างมือให้บ่อย และเว้นระยะห่างเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการดูแลตนเองนะคะ ประชาบดีคนดีใต้ผืนฟ้าวันนี้ ดิฉันจะพาไปพบกับคุณประธานม่วงงาม ผู้เคยหลงผิดพลาดจากคดียาเสพติด หลังพ้นโทษเขาได้กลับตัวเป็นคนใหม่และได้เข้ามาขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิบ้านพระพร ซึ่งให้ทั้งที่พักและอาชีพกับเขา นั่นจึงจุดประกายการเป็นอาสาสมัครช่วยสอนหนังสือให้กับเด็กๆในชุมชน สอนทำปุ๋ยหมักให้กับเกษตรกร และเข้าไปสอนล้างรถให้กับผู้ต้องขังที่ใกล้พ้นโทษ เพื่อให้มีอาชีพและไม่กลับไปทำผิดอีก การช่วยสังคมอย่างสม่ำเสมอทำให้เขาได้รับรางวัลประชาบดีในปีพุทธศักราช 2562 ประเภทบุคคลผู้อยู่ในสภาวะยากลำบากที่ทำคุณประโยชน์และดำรงชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดี ไปติดตามเรื่องราวของผู้ที่ล้างใจไม่ให้กลับไปเส้นทางที่หลงผิด ด้วยอาชีพล้างรถที่ชื่อประธานม่วงงามกันเลยค่ะ
โอกาสเริ่มต้นใหม่ คือสิ่งที่ใคร ๆ ก็อยากได้ คำถามคือ เมื่อเราได้มา เราจะใช้โอกาสนี้อย่างไร
ย่า ครับ
ไปอยู่ไสมาลูก
ผมพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่นั่นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ปุณมานี่มา มาหาอามา มานั่งนี่ วิ่งจนทั้งวันเลย ดูแลย่าบ้างไหมเนี่ยฮะ ไปดูแลย่า
ครับ
แต่คนเราต้องมีศรัทธา ศรัทธาแม้ในวันที่ไม่เห็นทางออก เพราะบางครั้ง ทางออกก็มาตอนที่เราไม่ทันตั้งตัว
อาจารย์พ่อครับ ผมอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมอยากเริ่มต้นใหม่ ที่นี่พอมีงานอะไรให้ผมทำบ้างไหมครับ ผมทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ ผมอยากทำงานจริงๆเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ได้ถ้ามีความตั้งใจนะเรายินดีจะช่วยนะถ้าอย่างนั้นก็เราจะให้งานทำพาครอบครัวมาอยู่ที่นี่กับเราได้
จริงเหรอครับ
เราจะ เอายินดีช่วยเลย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม
ได้ครับ
เฮ้ยกล้อง เห็นสนใจงานที่คาแคร์อะตอนนี้เขาเปิดรับสมัครอยู่อะไม่ลองมาสมัครวะ
เฮ้ย จริงดิ
เออ
เออ เดี๋ยวลองไปสมัครดู
เออไปสมัครเลย
สวัสดีครับเฮีย
อ้าวสวัสดีนั่งก่อนนั่งก่อน
ครับ ผมมาสมัครงานครับผม เห็น มีป้ายแปะไว้อยู่ เฮียพอมีงานอะไรให้ผมทำบ้างไหมครับ
อืม หน่วยก้านยังดีนะ แต่ว่างานมันหนักนะยังทำได้เปล่า
ทำได้อยู่แล้วครับผม ไม่มีปัญหา
อืม แต่ว่าทำงานกับเฮียเองต้องขยันต้องอดทนต้องมีวินัยนะทำได้ใช่ไหม
ได้ครับผม ทำได้อยู่แล้วครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เองมาเริ่มงานได้เลยเดี๋ยวเฮียสอนงานให้
จริงเหรอครับ อุ้ยขอบคุณมากครับเฮีย
อืม
ขอบคุณครับ งั้นเดี๋ยว ผมกลับก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม
เราต้องใช้โอกาส ให้คุ้มค่า เพราะเรื่องดีดี มักจะเกิดขึ้นในตอนที่เราพยายามเสมอ
นี่นะครับทุกคน น้ำยาขัดเงา ซูเปอร์แบ็ค ทำงานที่นี่ต้องขยัน อดทน มีวินัย และเมื่อมีโอกาสก็รักษามันไว้ ผมขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ